ช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง
สวัสดีค่ะครูกิ๊ฟห้องแมงโก้ค่ะ
สวัสดีค่ะครูสาวห้องเมลอนค่ะ
สวัสดีค่ะครูกิฟห้องเมลอนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายนะคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ จะมี step ที่หนึ่งนะคะ step ช้านะคะ step ที่สอง step กลางนะคะ step ที่สาม step เร็วนะคะ ให้นักเรียนทำตามคุณครูนะคะ ยกมือไว้ที่หน้าอกนะคะกำมือไว้นะคะอ่าเราจะเริ่มกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ่านักเรียนเอามือลงนะคะต่อไปเราจะเป็น step กลางนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะเอาไว้ที่หน้าอกเลยค่ะกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะอ่าต่อไปจะเป็น step ที่สามเร็วๆเลยนะคะเด็กๆทำตามนะคะชูมือมาไว้ที่หน้าอกนะคะกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัว อ่าเก่งไหมคะ
ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ
ตามคุณครูนะคะยกมือไว้ที่หน้าอกนะคะกำมือไว้นะคะอ่าเราจะเริ่มกันแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ่านักเรียนเอามือลงนะคะต่อไปเราจะเป็น step กลางนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะเอาไว้ที่หน้าอกเลยค่ะกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะอ่าต่อไปจะเป็น step ที่สามเร็วๆเลยนะคะเด็กๆทำตามนะคะชูมือมาไว้ที่หน้าอกนะคะกำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไป รอบตัว อ่าเก่งไหมคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆถ้าทำได้ทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อมือเรานะคะแข็งแรงมากเลยและทำให้ร่างกายเรายืดหยุ่นทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะให้นักเรียนทำอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะอ่าคุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย